ผมปลูก ทุเรียนแล้วก็เงาะ ไว้ด้วยกัน นะครับ ก็จะรกหน่อยเป็นป่า อายุ2 ปีนะ เนี่ยดูทุเรียน นะครับ ได้ต้นประมาณสัก เท่าแขนนะ นี่มาดูเงาะนะครับโตเร็วมาก2 ปีให้ผลผลิตแล้ว นี่ เงาะ2 ปีนี้ได้กินลูกแล้วนะครับ นี่มันดูลูกเขา ไม่ได้ดกนะแต่ว่าลองปล่อยให้มันติดลูกเฉยๆนะ เนี่ย แค่2 ปีนะเพื่อนๆได้กินแล้ว เนี่ยให้ผลผลิตเร็วมาก นี่ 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 เออร่วง เด็ดเลย สุกแล้ว นี่ <laughs> เด็ดเลย <laughs> เพราะธรรมชาติ เนี่ย นี่ แค่ปลูกกินนะเพื่อนๆแบบ ง่ายมากนะ ต้นพัน 50-60 บาท